You hold on, okay? Right here, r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 ight here. You you live right now, right here, right here. You see you live right now.
Hi.
ใช่เออ thank you, mucho gracias. เอาเมาส์นางงามต่อผู้ชายพอแล้ว ผู้ชายพอแล้ว
แม่เขาตามไอจีหนูด้วีย
อิตาล มาสไปเมื่อเมื่อเช้านี้อแมนด้าสวยมากเมาเมาเมาอแมนด้าก่อนเร็ว
ให้เขาตาม ด้วยให้เขาตามไอจีหนูด้วย
อะไรนะอะไรนะอะไรนะฮะ
โอ๊ย
เอาเมาส์ต่อเดี๋ยวสไปว่าไงคะเอาหัวเราะคิกคักคิกคัก
เขาไปแล้วหรอหนูสั่งพิมพ์ไอจี
อะไรนะ
หนูสั่งพิมพ์ไอจีอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเอาไอจีสไปเหรอโอเคโอเคเอาเอามาเอามาเอามามาเดี๋ยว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 ฉันให้เขาดูที่ YouTube ได้เออ
โอเค
อุยหล่อน่ารักไม่ไหวเลยนะฮะนี่โพยเอาโพย top ยี่สิบขึ้นมาก่อน
เหนื่อยจังเลยกับการ pitch งานครั้งนี้
นะฮะอ่าฮะโอเคเนี่ยสวัสดีทุกคนนะคะติดตามพี่เพชรพี่อาร์ตี้
อ่ะแม่
Pageant Insider ตอนนี้อยู่ที่ตอนนี้ช่วงบ่ายครับผมจะรอดูอแมนด้าอีกชุดหนึ่งนะครับผม
ดิวงานข้ามประเทศ
ครับเราอยู่กันข้ามประเทศอันนี้แฟนๆนางงามเริ่มมาเยอะแล้วเวเนซุเอลามา
แม่ แม่สอบถาม แม่สอบถามนิดนึงสิว่า
ว่า
แม่คิดว่า
ไปแล้วเหรอเจอกันใหม่โอเคครับผมเจอกันใหม่สวัสดีครับ
อแมนด้าไทยแลนด์ของเราเนี่ย แม่แม่ฟังอยู่ไหม
ฟังอยู่ครับผม
แม่คิดว่าอแมนด้าของเราเนี่ยกราฟของเราอ่ะแม่ว่ามันเท่าเดิมทุกวันไหมหรือว่ายังไง
สี่วันที่ผ่านมายังดีเหมือนเดิมสี่วันที่ผ่านมาไม่พร่องไม่ตกเลย
อุ้ยดีใจที่ได้ยินคำนี้
จริงๆจริงๆหน้างานหน้างานถือว่าดีเมื่อวานแม่ปุ้ยก็ถามแล้วฉันบอกว่าฉันบอกว่าแต่งแต่งตัวออกมาทุกวันเนี่ยไม่พร่อง Miss Universe ไม่ต้องการอะไรมากค่ะช่วงเก็บตัวขอให้สนุกสนานอย่างเดียวพอจบ
เนาะแล้วแล้วชุดน้ำเงินน่ะคือมันเป็นตำนานจริงๆนะชุดเมื่อวานอ่ะ
เลิศเลิศเด่นจริงๆไม่เนี่ยถามถามเนี่ยเนี่ยเพื่อนอาร์ตี้เนี่ยคนเนี้ยเปรูอ่ะพอเจอแม่นาตัวจริงก็บอกว่าโอเคสวยเขาให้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 ยืนหนึ่งในเอเชียยืนหนึ่งในเอเชียตอนเนี้ย
อืม เลิศ
ใช่เมื่อเราก็รู้ๆอยู่ฟิลิปปินส์ไทยแลนด์ตีคู่กันมาเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะอแมนด้าอแมนด้าก็ไม่ได้ตกหายไปจากกราฟไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าหล่นหายไปซะทีเดียว
ไม่ อืม
ทุกวันสี่วันนี้ก็ยังจะปังอยู่ถ้าเกิดว่าหายไปกองแม่จะไม่เอามาเล่นอะไรทั้งสิ้น
แต่ว่า พี่อาร์ตี้เรารู้ไหมว่าเขาอะลงคลิปกองแม่แล้วแล้วมีด้าสองมาสองรอบ
อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นการพูดถึงเรื่องของแม่
ใช่เลิศมากเลิศมาก
ด้าออกมาตั้งสองรอบ
ใช่ถ้าเกิดว่าหายกองแม่ไม่ให้ความสนใจหรอกฉันว่านะเราว่าเราว่าเราอยู่เราเราติดอยู่ในตัว
แล้ว
top top เลยแหละอยู่ใน choice ของคนมงคนหนึ่งฉันว่าปีนี้นะ
ใช่แล้วแล้วน้องแต่ว่าคนที่เป็นลูกสาวของพี่อาร์ตี้อ่ะในคลิปอ่ะคือได้แค่พูดแค่ว่าใช่มาม่า
จริง ใช่ไหมล่ะ
เดียมาม่าแค่นี้
เออแค่นั้นเองแค่นั้นเองจบ งงมาก
จริง
จริงๆ
แล้วขอถามนิดนึงว่า station ของพี่อาร์ตี้ตรงนี้เนี่ยมันคือการดีลการขายบริษัทแบบว่าชายเนี่ยมาเยี่ยมไม่หยุดเลยซุ้มซุ้มพี่อาร์ตี้เนี่ย
งงมากเพราะว่าแม่ไปมูมาหนักมากเลยก่อนบินมาประกวดเนี่ยเห็นไหมผู้ชายผู้ชายเสื้อเขียวน่ารักมากเนี่ยเห็นไหมอันนี้อันนี้คือมาจากเชียร์เวเนซุเอลานี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์จะมารอดูจะมารอดูอแมนด้ารอบบ่ายเนี่ย
ทำไม ผู้ชายเข้ามาเยอะขนาด
ครับผม
ซุ้มไม่เหงาเลยนะ
ไม่เหงาเนี่ยดีหมดเลยดีหมดทุกคนเลยก็มาดูบรรยากาศเห็นไหมเขาดีมาก
แล้วแล้วคนอื่นน่ะผู้ชายเขาเข้าไปหา พี่อาร์ตี้อย่างนี้บ้างหรือเปล่า
เป็นผู้ชายแท้ เมื่อกี้ก็มีน้องๆผู้ชาย เมื่อกี้เมื่อกี้ก็มีน้องๆผู้ชายคนไทยนะสามคนนะบินมาดูนะนี่นี่โปรตุเกสชิลี บราซิล จูเลีย beautiful every day oh look at her dress yes ชิลีก็แซ่บเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ
โรมาเนีย สุดสดใส
ลู่เยบราซิล every day เลยบราซิลนี่นะชุดนางขนมาแบบว่าเห็นไหมฉันบอกแล้วว่า
บราซิลสวยมาก
ชุดนางขนมา โอ้ยตายตายตายทุกคนทุกคนแซ่บ
เยบราซิลคือแซ่บ
แซ่บมาก บราซิลเห็นไหมเมื่อกี้สไปเห็นใช่ไหมบราซิลแซ่บไม่ไหว อืมอืมเรื่องจริงเลยบราซิลแซ่บเสด็จมากเขาบอก
จะทายว่ายน้ำแล้ว
ใช่ไหมใช่
สามารถที่จะให้พี่อาร์ตี้ไปหาที่ที่สระว่ายน้ำได้ไหมวะ
ก็เดี๋ยว นี่สระว่ายน้ำเมื่อเช้าใครได้ดูอาร์ตี้ไลฟ์อาร์ตี้ไปดูตรงกระจกก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าเออ ไม่อยากเข้าไปเพราะเขามีการ์ดกันหนาแน่นเราถึงแม้ว่าเราจะอยู่โรงแรมเราก็ไม่อยากจะเข้าไปวุ่นวายไงเดี๋ยวจะโดนไงเพราะเราไปถือกล้องไปไลฟ์เนอะปะมันไม่ควรแบบว่าคนอื่นเขานั่งโป๊เปลือยอยู่อย่างเงี้ยเรากล้องเข้าไปในสระว่ายน้ำใช่ไหมคะนอกจากว่าเราลงไปเล่นอย่างเดียวเราเราเรา
อ่า
นอกจากว่าเราลงไปเล่น
มันเป็นคอนเทนต์ของเขาด้วย
ใช่นอกจากว่าเราลงไปเล่นอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าเกิดเราลงไปเล่นเราจะแย่งซีนนางงามเปล่าๆก็เลยไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามีผ้าถุงอยู่ข้างบนห้อง ฮัลโหลสไปได้ยินไหมครับ
ได้ยินนี่น้องกำลังดูอ่า story ไอ จี ของ Amanda
ใช่ถึงไหนแล้วเป็นไงอเมริกาอเมริกาถ่ายชุดว่ายน้ำหรือยัง
กำลังตอนถ่ายค่ะไดตรงวันนี้ไดตรงใส่ชุดสีแดง
ใช่ได้ตรงแสกกลางชุดว่ายน้ำต้องเป็นทรงนี้ใช่ก็คิดอยู่เมื่อเช้าเดินมาสวยมากชอบการที่แบบว่าชีชีดูแลตัวเองได้เนียบโดยที่ไม่ต้องแบบว่าไม่หลุดอะเป็นนางงามคนหนึ่งที่แบบเป๊ะดูแลตัวเองได้แต่งหน้าได้ทำผมได้ทุกวันเป๊ะไม่ต้องพึ่งใครแค่นี้จบแล้วโทษคิดมากมาย
ใช่ค่ะ แล้ว
แค่นี้แค่นี้เลิศแล้ว
แต่งหน้าได้ไม่ต้องแบ่บภาระกอง
ใช ใช่ ใช่ครับผม
แล้วนางมั่นใจกับผมใดตรงนางนี้จับจับความรู้สึกได้เลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่าตรงสระว่ายน้ำเขาเซตอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาย้ายมุม คิดว่าเขาจะย้ายมุมนะเขาน่าจะไปถ่ายตรงอื่น
คนน่ะ ชอบอย่างที่นาง น้องมั่นใจ แล้วเรารู้ พอน้องไดฟาร่าชุดสีขาวเมื่อวานน่ะ น้องไม่ได้ขึ้นเท่าผมตรง
ใช่ใช
ไดตรง่แสกกลางคือที่สุดแล้ว
ใช่โดยตรงแสกกลางคือที่สุดถูกต้อง
ไม่ต้องไปลอนไม่ต้องไปอะไรเลยจริงๆ
จริงๆแล้วชุดราตรีแต่ถ้าเกิดได้ตรงแสกกลางอ่ะจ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 ะรวบผมไปข้างหลังก็หลวย
อืม
ก็สวย
ใช่
ใช่
กับมวยต่ำ
ถูกต้องฉันเชียร์อยู่
ได้ ตั้งหม้อได้
ฉันเชื่อว่ายังมีเวลาอีกหลายวันนี้รอรอรอดูการตั้งหม้อของรอดูการตั้งหม้อของ Amanda ก่อน รอดูว่าสักวันหนึ่งอแมนดาจะตั้งหม้อให้ดู
ใช่ค่ะ
แคนาดา เบลเยียม Great Britain Hello Nova I love your dress Yes อุ้ย I'm โอ้โลแคนาดา dress so cute เวียดนาม Oh my god my god yes Woo โอ้โหผ่าสู่แคนาดาก็ไม่หลุดเดินนิ่งๆ โอ้แคนาดาเดินนิ่งๆเป็นนางพญาใส่มาฆ่าเลย right Canada Can I like Canada นี่แคนาดาฟาดมากแคนาดาเดินแบบโอ้ แคนาดาสวย นางแคนาดาชอบพอชอบเห็นนางงามเราเห็นนางงามเราก็ตื่นเต้นเราเธอเราเห็นนางงาม ตัวเป็นๆนะแค่เนี้ย สวัสดีครับทุกคนยังไม่นอนกันเลยคนไทย
เรา พี่อาร์ตี้ชุดว่ายเวียดนามสวยจัง
มาแล้วไม่ได้หายไปไหนทุกคน Asia Branch มา Ladies move please Asia Branch Yes Asia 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 Yes
ยู เอส เอ มาแล้วนี่ไง นี่ไงมาแล้ว ยู เอส เอ
หรือ ยู เอส เอ มาแล้วนะคะ
เฮ้ยนางใส่สีนี้ไม่ขึ้นน่ะ
ยู เอสเอ ไปถ่ายชุดว่ายน้ำมา ยู เอส เอโลตัวเล็กโลด
นางใส่สีนี้ไม่ขึ้นเนาะ
ยู เอส เอ ไปแล้วหนึ่ง
จุดเล็กเลย
ตัวเล็กโลด
นางใส่สีนี้ไม่ขึ้นนางมันมันหมองหมองไปหมดเลยอ่ะ
ใช่เสื้อเป็นสียีน
พี่อาร์ตี้แต่ว่าชุดของเวียดนามแรงมากเลยหนูชอบหนูอยากใส่อ่ะ
ชอบพระโอผ่าสุพระโอโลดผ่าแบบสมูกี้แล้วก็เป็นเพชรโลดตัวอบแคนาดาก็โลดแคนาดาชุดเขาเป๊ะนะเขาขนมาค่าเห็นไหมบอกแล้วเขาเริ่มจับทางถูกแล้วนะช่วงเก็บตัวนะใครแต่งตัวสวยๆแล้วลดนะเด่นมีสีสันนะมาวินหมด
แต่ว่าแต่ว่าชุดแคนาดาเมื่อกี้ตอนที่ผ่านกล้องพี่อาร์ตี้ไปอ่ะชุดสีเหลืองอ่ะหนูว่าไม่ค่อยปังเท่าไหร่เป็นสุด
เออ แต่ต้มหูปังอ๋อฮะใช่แต่องค์รวมมันเลิศเพราะนางสูง
ๆแต่ แต่องค์รวมมันพ่อนางสูงใช่แต่น้องว่าเวียดนามเมื่อกี้คือค่ามากแล้วหยุดให้ทุกคนถ่ายรูปอ่ะคือความเลิศนะพี่อาร์ตี้ถ้าพี่อาร์ตี้เจอ
ถูกต้องเพราะนางสูง ใช่
Amanda ให้ให้นาง หยุดบ้างแค่นางถ่ายรูปบ้างก็ได้นะอืม
ใช่แต่แต่อาร์ตี้ไม่กล้าไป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 หยุดน้องเนี่ยกูเดี๋ยวกูโดนหักคะแนนใช่ก็ก็ก็เลยไม่กล้าเอาเป็นว่าเดินใช่เดินเดินผ่านไปผ่านมา
ไปหยุด อ๋อเพราะว่าบางที ให้แล้วแต่น้องละกันดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่แล้วแต่น้องเลยไม่แต่เมื่อเช้าเมื่อเช้าน้องหยุดนะก็ถามเพราะน้องหยุดเพราะว่าคุยกับพี่เลี้ยงไงก็ถามว่าวันนี้วันนี้ถ่ายถ่ายอะไรบ้างคะ
อย่าไปสั่งอะไรน้อง อ่าอ่า
นางบอกว่าถ่ายเยอะมากเลยมันนางบอกว่าชีบอกว่าถ่ายเยอะมากวันนี้ชีถ่ายเยอะมาก
เลิศ เพราะนางลากกระเป๋าเลย
อืม ใช่อุยใช่มีทั้งกระเป๋าเลยค่ะไทยแลนด์มาทั้งกระเป๋าเลยบอกบอกว่าสวัสดีค่ะเขาจะพยายามยกมือไหว้แต่ว่า อีกมือหนึ่งต้องถือกระเป๋าก็เลยบอกว่า Miss Thailand I think she's upstairs she need to change she need to come back later
พี่ อาร์ตี้สี เสื้อเสื้อสีแดงจะดิวแล้วแรงมาก เสื้อสีแดงคนนั้นจะดิวแล้วเพื่อนพี่อาร์ตี้น่ะ
Yeah coming to อะไรนะคะสไปพี่ไม่ได้ยินแป๊บหนึ่งนะเอาเอาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าเสื้อเสื้อสีแดงเมื่อกี้เขาจะดิวผู้ชายพี่
เหรอ my god น่ากลัวมากเธอ นะ
ไม่แล้วคือกล้วยอ่ะกล้วยเนี่ยมีคนตอนนี้อยากกินเยอะมาก
โอ้อะไรนะกล้วยงงมากล้วยไข่เธอมาวางตรงนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะเดี๋ยวก็จับเลยกล้วย
กล้วยที่วางอยู่ที่โต๊ะอ่ะ
กล้วยตอนนี้กล้วยอยากตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะข้างๆตอนนี้มันโต๊ะฉันมีทั้งกล้วยทั้ง coffee เดี๋ยวก่อนนะงงมากโอ้โอ้โอ้เอาว่าแล้วแล้วก็อมหน่อยเพราะไม่ไหวเจ็บคอแล้วเกิน เดี๋ยวก่อนนะไม่ไหวอมหน่อยแกะแกะอมสักเม็ดหนึ่งก่อนเอาไหมคะคนละเม็ดสองเม็ดแบ่งๆกันไปเพราะว่าเจ็บคอตะโกนแหกปาก
งานนี้แต่กล้วยมันดำมาก
ไม่เป็นไรแล้วมันช้ำเพราะว่าอากาศกล้วยเวลามันจะโดนออกซิเจนเนี่ยเอาแค่เป็นความรู้ใหม่นะคะเวลากล้วยมันโดนออกซิเจนนะไอ้เปลือกมันจะดำนะคะแต่เป็นกินกินได้อยู่นะคะเพราะว่า ใช่ไหมคะเวลาแกะเวลาตั้งเราต้องกินเลยนะคะปล่อยทิ้งไว้มันจะดำนะคะ แต่กล้วยดำกล้วยดำก็ดีค่ะ โลก กูนะตอนนี้ก็คนอยากกินมาก
มีแต่คนอยากกินเต็มไปหมดตอนเนี้ย
<laughs> เลิก อ่าฮะ อือฮึ
อุ้ยตอนนี้ด้าทุกคนตอนนี้คือรอลุ้นด้าถ่ายชุดว่ายน้ำ
ใช่รอลุ้นหมดเลย
เห็นไหมที่สระว่ายน้ำเห็นด้าไหมคะ
ใช่
เห็นด้าไหมคะที่สระว่ายน้ำอ่ะ
ยังเลยยังอยู่ตรงยังยังไม่ได้ไปเดินเลยว่าเขาเปลี่ยนมุมไม่รู้ว่าคิดว่าน่าจะไปตรงตึกกีตาร์ป่ะไม่รู้เหมือนกัน
มันมันกว้างเนาะ
เดี๋ยวรอเราต้องสังเกตจากไอจีคนอื่นก่อนเพราะว่าอย่างเมื่อเช้าเขามาถ่ายตรงเนี้ยมันได้เห็นใกล้ไงเมื่อเช้าซูมมาแต๋วตั้งนานซูมจนคนบอกว่าพอแล้วพอแล้ว
อืม แต่ยายม้านางก็ได้ของนางนะ
ได้ก็บอกว่าไม่เคยไม่เคยไม่เคยทอดทิ้งมะ มะได้อยู่มะมะเก้าหม้อเมื่อเช้านี้รวบผมเหมือนเมกันยังเลย
จริตจะก้านางก็ได้นะป้าโจก็คือ train มาอย่างดีนะ
ถูกต้องฟุ้งฟิงมากเมื่อเช้านี้
และชุดนางอ่ะเป็นชุดที่น้องอยากใส่เพราะมันเป็นฟิงฟิงมันหมุนแล้วมันสวย
เก้าหม้อ
แล้วเขาแก้หม้อนางใหม่ด้วยนะ
อืม ไปสระฝั่งเสา สระฝั่งเสาอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ สระฝั่งเสาแป๊บหนึ่งนะ
มันมีมันกว้างมากอะเนาะโรงแรมมันมีหลาย
มันกว้างที่อยู่ยังไม่รู้เลยอยู่ยังไม่รู้เลยแป๊บหนึ่งนะ
หลายทิศทาง
เขาเดินไปกลัวสัญญาณหลุด เพราะตอนนี้อยู่ใกล้อากาศไง ไปอยู่ใกล้อยู่ใกล้ข้างนอกใกล้อากาศไปเรื่อย
อ่านึกออกแต่มันเสี่ยงเนาะ
ใช่
ฝั่งเซาเหรอพี่อาร์ตี้กินอะไรอยู่อ่ะ ทุกคนอย่าลืมไปคอมเมนต์ในในอันนี้นะคะใน YouTube ของกลองของกองด้วยนะที่ลงที่ลงคลิปของด้าไปนะจ๊ะ
ลงคลิปเรื่อง Mother's Day ใช่ไหมเห็นไหมอติวารัสเซียเพราะมันเป็นวัน
ใช่ใช่ใช่
Mother's Day ของอเมริกานะครับผม นี่นะฮะสระว่ายน้ำ
มันคือวันแม่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ให้เป็นวันแม่ของที่อเมริกาวันนี้ Mother's Day ครับผม Mother's Day นี่คนนี้ดีมาก
ไหน
ไปแล้ว bellboy bellman ไม่มีแล้วเธอสระว่ายน้ำมันนอกจากไปนอกจากจะไปตรงกีตาร์เลย
พี่ที่ถามเขาซีถามเบลบอยว่าว่ายังไงว่าแบบใครว่าไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
สระฝั่งเซาอยู่ไหนหรอ
อืมสระว่ายน้ำฝั่งเซาอยู่ไหนเงี้ย
ไปสระไปสระไม่ต้องไปละค่ะดิวพูดดีกว่าอ๋ออยู่ตรงกีตาร์ อยู่ตรงกีตาร์เหรอ ตอนนี้อแมนด้าอยู่ที่นั่นเหรอครับอยู่ตรงกีตาร์เหรอครับ มันจะดูเป็นการวุ่นไม่จริงๆก็ไม่อยากไม่ค่อยอยากไปมันจะดูการเป็นวุ่นวายมากลัวเหมือนกันไงกลัวเขาไปแบบเพราะเราไปถ่าย
ไม่เป็นไรแล้วก็ส่งแล้วก็ส่องแบบว่าไกลๆได้แบบไม่ไม่ต้องเข้าไปถึงตัวสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าส่องผ่านกระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะประกัน การที่ฉันยกกล้องไปอย่างเงี้ยเราฉันกลัวไงก็เลยบอกว่าไม่เอาอะเดี๋ยวมันจะดูแบบเข้าใจไหมเนี่ยยืนถือกล้องอยู่อย่างเงี้ยแล้วไปสระว่ายน้ำใช่ไหมหนึ่งจะโดน security ลากหนึ่ง ทำไมเอาแค่นี้พอเนาะ
ได้ได้งั้นไม่เป็นไรไม่เป็น
ถ้าอย่างเงี้ยพอแล้วจะว่าอย่างเงี้ยพอแล้ว
ใช่
แล้วเดี๋ยวกลัวกลัวมีปัญหาเดี๋ยวกลัวเป็นดราม่ากลัวเป็นแบบว่าโดนจะจะโดนเอ่อดราม่าถล่มไทยแลนด์นะครับผม
ก็เดี๋ยวได้เดี๋ยว อ่า หักคะแนน
อ่าใช่
อืม
อือฮึ
ตายแล้วชุดเวียดนามคือไม่ไหวเนาะเป็นวันแรกที่น้องขอ
สวยสวยจริงๆ สวยจริงๆสวยจริงๆชุดว่ายน้ำคือสวยจริงๆ
ขอชื่นชมขอชื่นชมเลยอ่ะขอชื่นชมเวียดนามลุคนี้เลย
อ่าฮะใช่ นี่ไงแม่แม่ครูเอ็มก็อยู่นี่กันเราเราไม่ต้องไปหรอกสระว่ายน้ำอ่ะ แม่แม่ครูเอ็มกับเอ่อ กับพี่พี่ทีมภูเก็ตอยู่นี่กันหมด เห็นไหมแม่แม่ครูเอ็มอยู่นี่เลยเห็นไหมฮะ
เวียดนามแรงมากเวียดนามนี้เหมือนเป็นลาตินอเมริกาของเอเชียเลยนะชุดนี้อ่ะ
นี่ไงแม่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 ทีมภูเก็ตอยู่นี่กันหมดเห็นไหม เราเราก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
อืม อืม
รอรอแมนด้าตรงนี้ใช่ไหมเขาก็รอแมนด้าอยู่ตรงนี้กัน นะครับผม
ได้เราก็รอรอลุ้นดูรูปดีกว่า
ใช่อย่างนี้ดีกว่าครับผมเพราะเมื่อเช้าก็ซูมมาแต๋วแค่นี้ก็พอแล้ว เนาะเมื่อเช้าซูมมาแต๋วตรงจากตรงเนี้ยถ้าเขาอยู่ตรงนี้นะโอเคเลย ซูมจากตรงนี้ได้มา
แล้วแล้วเรียกมาแต๋วแล้วนางแล้วนางตกใจไหมที่เรียกนางว่ามาแต๋ว
เราเรามาเคาะ ไม่ไม่มีใครสงสัยเธอเธอมามาเคาะ top ยี่สิบกันมาหรือไง
มามาแต๋วไม่ได้ตกใจ
ไม่เอาเราอนุญาต
ยังยังดีกว่า
เขาเขามีเขามีของเขาในใจอยู่ top ยี่สิบ
ใคร
top ยี่สิบนะคะ
พี่อาร์ตี้เหรอ
ใช่ top ยี่สิบยังมีอาร์ตี้มีอยู่
พี่อาร์ตี้เหรอ เหมือนเมื่อวานไหมเหมือนเมื่อวานไหมหรือโบเปลี่ยน
ตอนนี้ตาฟิลิปปินส์ก็เอาผู้หนึ่งนะฮะ แต่ว่าคนเสื้อเขียวเขาสนใจฉันที่สุดแล้วเห็นไหมเขาเผา
พี่อาร์ตี้แล้ว
ครับผมว่ามาต่อมา ค่ะฮัลโหล
จะถามว่าแล้วมีคนบอกว่าอแมนมีคนบอกว่าแต๋วเนี่ยได้ถูกเลือกให้ไปถ่ายเอ่อของมิวบ้าค่ะแล้วแล้วไทยเราได้ได้ไปถ่ายไหมหรือว่ามันจะมีคนที่เฉพาะเขาเลือกไปเฉย
อันนี้ไม่รู้เลยอาร์ตี้หยุดแต่ตรงเนี้ยแต่เมื่อวาน Amanda ก็ถ่ายเองนะ มูบ้านนะคะเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน Amanda ก็ถ่ายนะมูบ้านอ่ะ
ๆอืมเห็นแล้วที่ถ่ายรีวิวของ
ใช่จะมาทุก
เพราะว่าตอนตอนเนี้ยมันมีเซาเซาแอปอะค่ะที่ที่ถ่ายมิวบ้าอยู่แล้วก็มีแต๋วด้วย
อืม อืมใช่
เนี่ยค่ะอันเนี้ยคือคือที่เขากำลังถ่าย
อ๋อโอเคค่ะรถค่ะ
เขาขอเบอร์พี่เหรอเนี่ย
ใช่
นี่คือเซาแอปกำลังถ่ายงานอยู่
อ่ะทุกคนคนนี้เอาเอาเมเนียที่ทุกคนชอบไง อาเมเนีย a lot of Thai people they love you yes come on เมเนีย
เอาเม เนียสาวสวย
อาเมเนียตัวเล็กน่ารักเชียวแต่ดูเป็นทรงมิสทีนไปหน่อยตัวเล็กตัวเล็กเชียวตัวเล็กครับผม
อ๋อ
มิสทีนตัวเล็ก
มีความเป็น princess
ใช่มีความเป็น princess มีความเป็น princess ค่ะ princess อยู่แป๊บหนึ่ง
พี่อาร์ตี้แต่วันนี้เนี่ยถ้า
แล้วเขาเรียก
ถ้าพูดถึงชุดอะน้องวันนี้น้องชอบชุดของเซาแอปมากเลยชุดที่เป็นเกาะอกสีขาวจัมป์สูทอะ
ใช่เมื่อเช้าเขาก็บอกเมื่อเช้าเนี่ยมาใช่เมื่อเช้าที่ไลฟ์อยู่แล้วนางก็แสกกลางแล้วก็มัดรวบหาง หางม้าสวยๆชุดเป็นขาวๆดำๆคล้ายๆชุดตุ่นสี
โอ้โห
คล้ายๆชุดตุ่นสีรอบ prelim เลยเธอเป็นขาวๆดำๆมีลายชนเผ่านิดนึงสวยชุดซอยสวยจริงๆ เห็นไหม เรื่องเสื้อผ้านะผมแต่ละคนนี่ฟาดเต็มใช่ชุดเอาแอปสวยครับผมใช่สวย
น้องชอบมาก
อือฮึ น่ะอันนี้ อันนี้ top ยี่สิบพี่อาร์ตี้นะคะเมื่อวานไลฟ์ไปอยู่ด้วย เอ่อเวเนก็เป็นเอ่อเอ่อลาตินก็โคลัมเบีย บราซิล เม็กซิโก ปอร์โตริโก เปรูคอสตาริกา
อืม
แล้วก็เวเนซุเอลา
ค่ะ
อ่าเอเชีย ไทยแลนด์ ฟิลิปปินส์ อินเดีย เห็นไหมฉันฉันให้ไทยแลนด์หนึ่งนะ เพราะหนึ่งสายสะพายเราสาเหตุที่ไม่ให้อินเดียเพราะว่ามองว่าสายสะพายไทยแลนด์ยังไงก็แข็งกว่าอยู่กับอินเดียอยู่แล้ว เราลงมาเป็นฟิลิปปินส์
เลิศ
อินเดีย อินโดนีเซีย อินโดนีเซียเนี่ย อินโดนีเซียต้องเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย อินโดนีเซียยังยังเหลือๆอยู่ยังไม่มีอะไรเด่นอยู่ใช่ไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยเนาะ
เหนื่อย
เนปาล
เหนื่อย
เนปาลกับ Japan เนี่ยตัวสอดแทรกเลยคอยดูนะ ฝั่งฝั่ง South Afri ฝั่ง
ใช่
South แอฟริกาก็ยังก็ยังเชียร์แคเมรูนอยู่แคเมรูนกับ
เนปาลเนี่ย
South แอฟริกาอยู่ ยุโรปก็เฮติ ไม่ใช่ไม่ใช่โรมาเนียกับฝรั่งเศสแล้วก็เช็กรีพับลิก แล้วก็มีออสเตรเลียแคนาดาจาเมกายูเอสเอนี่ก็แน่นอนอยู่แล้ว
อ่าใช่ฝรั่งเศส
ตัวตายอยู่แล้ว This is my top twenty-one.
มีคนบอกว่า
This is my top twenty-one. I change every day.
มีคนบอ กว่า
ครับผมว่าไงคะ
<laughs> ไปบอกเขาอีกว่าเปลี่ยนทุกวัน
บอก เออเขาก็ดูสุดฤทธิ์ว่า top twenty-oneอุ้ยหล่อจังเลยนะเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาเป็น right here Venezuela right here right here but it depends like each day ก็ถามว่า my my girlfriend so wait see you see Venezuela right Venezuela uh yeah I I put Vene yeah I know I know don't worry about that your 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 girlfriend will make you find out อุ้ยจับไหล่ด้วยอ่ะ
ตอนนี้อแมนด้าได้ลงไอจีกองแล้วนะ
จับไหล่เราด้วย น่ารัก Where's my girlfriend เขาบอกเวเนซุเอลาอยู่ไหนจะไม่ต้องกลัวค่ะ เวเนซุเอลาอยู่นี่ หลายๆคนที่เชียร์เวเนเห็นไหมในแฟนเขามาเชียร์ด้วย เวเนเขาก็น่ารักของเขา
แล้วเขียนไหมแล้วเขียนไหม
อะไรอะไรนะอะไรนะ
เขียนเวเนไหม
เขียนเขียนนี่ไงเวเนอยู่ตรงนี้
เขียนเวเนหรือเปล่านะ
เวเวเวเนอยู่ตรงนี้
ถ้าไม่เขียนนี้
นี่เวเนอยู่อยู่หน้า
ถ้าไม่เขียนนี้โดนนางงอนแน่
เวเนเวเนอยู่หน้าคอสตาริกาว้ายเม็กซิโกมาแล้วเธอ ว้าย <coughs> ปานามา โอ้ดูเม็กซิโก เม็กซิโกสวดส่งเม็กซิโกสวดส่งเม็กซิโก อันเดรเมซาเม็กซิโก
เมษา
โอ้ชุด my god ชุด
เออ
my god เม็กซิโก เลิศ โอ้ชุดเยี่ยวมากป้าหนึ่ง
<laughs>
เม็กซิโก
อู้
I have seven thousand people watching โอ้ยหุ่นโอ้ดูหุ่นเธอแบบว่า
ชุดแรงมาก นี่อาร์ตี้ชุดมันซีทูนะน่ะ
see-through มาก
ชุดมันซีท
หุ่น see-through มากนี่มาแล้ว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 
ู ชุดแรงมาก
เนปาล เนปาลฟินแลนด์ China มาริเชียสคริสติน่าสวัสดีค่ะ
ชุดแรงมาก
Korea Maria Maria Datil I have seven thousand people watching from Thailand.
ว้ายไชน่าชุดสวย
Look at gorgeous. Yes. อุ้ยมาเรียน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยนะได้มาเรีย I love it สิเลิศมาเรียเลิศอุ้ยมาเรียปังมากมาเรียโออาสริตมาเรียแรงมาก
จุกลูกมากลูกสา ว จุกลูกอารีนามาก
ลุกลุกที่สุดน่ารัก หล่อ หล่อน่ารัก โอ้ย
หล่อด้วยเหรอ
นี่ไง They ask they ask me you have a you have a girlfriend or not?
ไม่ แล้วคือชุดไชน่าคือสวยมาก
You have a girlfriend? They ask me you have a girlfriend?
Uh, not yet.
Not yet or not?
I I need I need a, a ticket for a final of Miss Universe, and I need a, a girlfriend.
ยัง เออเขาอยากได้ตั๋วรอบสุดท้ายแล้วก็ girlfriend สองอย่างที่เขาอยากได้
And I love to dance.
สองสอง miracle ที่จะทำให้ฝันเป็นจริง โอ้ยดูเอวอ่อนมาก my god
โอ้
สุดฤทธิ์อืมเลิศเมื่อกี้เมื่อกี้เม็กซิโกเลิศมาก ชอบเม็กซิโกแบบว่าโอ้โหเม็กซิโกชุด see-through บางเห็นชั้นในเยี่ยวราดมาก ออสเตรเลียก็น่ารัก
เขาเต้นทำไมอ่ะเขาเต้นทำไมอ่ะเขาเต้นทำไมอ่ะ
พี่อาร์ตี้ว่าเขาเป็นคันๆนะตอนนี้เขาต้องต้องจัดให้เขาสักดอกหนึ่งนะคะ
เขาเต้นทำไม
ใครว่างเห็นไหมเขาเป็นคันๆอ่ะ ต้องจัดหน่อยต้องจัดหน่อย เป็นคันๆนะคะ เป็นแบบว่าโยกย้าย เป็นจะเอาตั๋วจะเอา girlfriend
เออ เออลากขึ้นห้องไหมยาที่ถ้าเป็นหนูเนี่ย
โอ้ยไม่เอาพี่ทำอย่างนั้น
หนูสะกิดแล้วนะเอาจริงๆ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไลฟ์อยู่ ให้จบไลฟ์ก่อน จริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูไปดูมานะ
จบไลฟ์ก่อนเนาะ ไม่มารู้รู้ไป
ดูไปดูมาแล้ว
เออ
มันน่าจริงๆ อย่าเพิ่งไปนอนกันนะเธอ เดี๋ยวมันเต้นไปมาอย่าเพิ่งไปนอนกันนะครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนางงามจะลงมาหลายๆคนเรื่อยๆนะเป็นกรุ๊ปๆกันมานะฮะ ดูไป เนี่ยเขาเปิดเขาเปิดเพลงนี้ด้วยไง เปิดเพลงกอเรเอสตาฟานคองโก
เออเออแล้วเขาเต้น
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหม
โอ้ยตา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 ยละตายแล้ว
อ่ะเลิศเพลงเลิศ นี่นะครับผม สนุกสนาน ตอนนี้แฟนนางงามเริ่มมาเยอะแล้วนะมุมเนี่ยเขารู้ว่าต้องมารอตรงนี้นะมากันเยอะมาก แฟนนางงามมาเยอะมากเลย ลาตินฟิลิปปินส์
ขอถามมีมีแฟนๆถามว่าอันนี้คือเพจน้ำดีหรือเพจน้ำเดินคะ
ตอนเวลาเจอผู้เวลาเจอนางงามเป็นน้ำดีเจอผู้ชายเป็นน้ำเดินค่ะ ดูตรงนี้โดนมากนะสามคนใครก็ได้บอกเลยตรงนี้เร็วๆใครก็ได้เดี๋ยวก่อนนะรอดูวันนี้น้องนางงามนางงามเดินผ่านตรงนี้เต็มเลยไปเลยเห็นไหมแล้วลาตินเอลดีทุกคน ลาตินคือเอลดีทุกคน
ไม่แล้วถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยสุดท้ายอ่ะพี่อาร์ตี้อ่ะช้ากว่า เสื้อแดงเสื้อแดงเขาจิกยิ่งกว่าเห็นนะเสื้อแดงอ่ะ
ไม่เป็นไรถ้าเขาถ้าผู้ชายเขาเลือกแล้วก็ให้เขาเลือกไปเราทำอะไรไม่ได้โทเราต้องก้มหน้ารับต่อชะตากรรมของเรานะคะ
เสื้อแดงที่ใส่ ดูสิเสื้อแดงอ่ะพี่อาร์ตี้จะยอมเหรอนอกจากบังเราแล้วอ่ะ
โอ้เห็นไหมเขาเป็นเขาเป็นแคทริโอนาไงเขาใส่สีแดงมา
ยังงอยยังแอลปูดู ดูเขาเต้นแอลปูสีเอเสื้อแดงนะคือชนชาติใดไหนเล่าสิ
อ๋อเอาฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ครับผมเป็นฟิลิปปินส์ เป็นฟิลิปปินส์นะ ก็รอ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 ก่อนรอ
เสื้อแดงคือแอลปูแรง
รอก่อนรอที่รอแมนด้าก่อนแมนด้าคงถ่ายชุดว่ายน้ำเพราะว่าเราก็ถ่ายเสร็จเขาต้องเดินผ่านตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปเพราะว่าเขาจะต้องมาเปลี่ยนชุดข้างล่างตรงนี้นะครับผมรอก่อน สวัสดีทุกคน ก็ยังไม่นอนเห็นไหมดูกันไปนะ
พี่อาร์ตี้ถ้าตอนเนี้ย
ครับผม
เมื่อเมื่อกี้อ่ะพี่จี้บอกว่าหน้างานถ้าเป็นฝั่งลาตินเนี่ยพี่พี่พี่ป้าจี้บอกว่าให้โกลัมเบียแล้วถ้าพี่อาร์ตี้ให้ใครลาตินตอนนี้เอาหนึ่งชื่อ
ไม่ไม่จริง เอ่อ อาร์ตถามถามลาตินหลายๆคนอ่ะเขาเขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ชอบไม่ค่อยชอบหน้าโคลัมเบียแต่ที่เราชอบก็คือฉันชอบ energy โคลัมเบียแล้วหุ่นนะฉันมองว่าโคลัมเบียยืนหนึ่งหุ่น body น่ะหุ่นหุ่นน่ะหุ่นน่ะมันเกินมนุษย์นะหุ่นน่ะขาสะโพก
อืม อ่ะจริง
เอวจริงๆถ้าไปดูหุ่นโคลัมเบียสิเกินจริงแล้ว energy นางก็ energy นางก็ไม่ตก เมื่อกี้ถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าล้นฉันว่ามันต้องอย่างนี้แหละ มันก็ต้องอย่างนี้แหละลาตินอ่ะใช่ไหมลาตินก็ต้องอย่างนี้เนาะอืมฉันชอบฉันชอบนางแต่ว่าโอเคหน้าอาจจะไม่ได้สวยไม่ได้สวยถูกใจเท่าไหร่
อืม
นะฮะแป๊บหนึ่งนะฉันฉันชอบแคมารูนอ่ะ
แต่เปรูกับบราซิลก็ดีนะคะ
ดีหมดดีหมดดีหมดเลย
อ๋อ ดีหมดเลยไม่ได้
แคมารูน Cameroon I love your dress every day every day Cameroon every day ค่ะ ใส่แบบชุดสวยมาทุกวันเลยเป็นแพ็ค
หนูชอบมากเลยมันเป็นความ
นี่ไงแบบ
represent ชนเผ่า
ถูกต้องดูดิไม่มีลายดอกไม้มีลายแตงโมส้มโอ
หนูให้นางเข้า top twenty
ฉันว่ามีฉันว่ามีแคเมรูนต้องมี
ทรงผมเก๋
แล้วอย่าให้นางได้พูดนะ นางนางพูดได้ไม่ไม่ช็อตไมค์นะแคเมรูนอ่ะพูดดีด้วย อืม นี่ไงตี้เกตกลับกล้องเพราะกลับกล้องเดี๋ยวกลัวกลับกล้องไม่ทัน
มันเป็นไปได้ไหมว่านางอาจจะได้โควต้า
ใช่เพราะว่าอย่างหลัง
อืมโควต้าของการที่มา Miss Universe ปีแรก
ถูกต้อง แน่นอนหลังๆหลังๆมานี้ ไอ เอ็ม จี ชอบชอบอุ้ยตายแล้วแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะอุ้ยอุ้ยดังแก๊กเลยอะที่ตั้งโทรศัพท์พังแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันอยู่ไม่ถึงสิบวัน โอเคโอเคซ่อมแล้วค่ะ ต่อค่ะซ่อมแล้วค่ะเรียบร้อย นั่นแหละครับผม
ยายแคมารูนน่ะนางนางนางเหมือนตุ่นสีนะนางมีความ unique มีความ represent ชนเผ่าอ่ะ
ใช่ครับผมใช่ถูกต้อง ตอนนี้ที่เมืองไทยเป็นไงบ้าง
วัด ตอนนี้ที่เมืองไทยก็เรียกได้ว่าในเรื่องของนางงามมีดราม่าเยอะแยะมากมายค่ะ
ดราม่าใช่ไหมเราเราไม่เสพดราม่าเนอะเราเชียร์อย่างเดียวเราเชียร์เราเชียร์
เราไม่เสพเพราะว่าน้องเสพไปเยอะมากแล้วก็ปวดหัวอืม
โอ้มีดราม่าอะไรอีกล่ะเธอเธอเธอพอแง้มๆได้ไหมขอเสพนิดนึงว่าจะไม่เสพแล้วนะ พูด <laughs>
ไม่ก็เหมือนว่าทางทางทางเพจมีเพจเพจหนึ่งเขาก็ประมาณว่าเออบอกว่าเออด้าแบบอืม ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้ารอบอะไรไม่ให้เข้ายังยังไม่มันเป็นสิทธิ์ของเขาในการวิพากษ์วิจารณ์เชิงเสรีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเพจของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคครับผมโอเคครับ โอเคครับโอเคครับ
นึกออกไหมนึกนึกออกแล้วว่าคนนั้นคือใครอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม โอเคครับผม
แม่ปุ้ยก็เลยออกมาว่าเออ
อ๋ออ๋อ
เราเราทำอย่างเต็มที่ทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นอยู่ใช่ไม่คือจริงๆตอนเนี้ย เอ่อคือโอเค น้องเข้ากองแล้วอะเข้าใจไหมประกวดอยู่แล้วจะมันจะตัดสินแล้วมันใกล้วันแล้วเนี่ย
ถูกต้องน้องอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
ถูกเธอ
อืม
ไม่ตอนนี้ฉันก็เชียร์อย่างเดียวเลย
เนาะมันทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากให้กำลังใจอ่ะเอาจริงๆแล้วก็เชียร์อย่างสนุกแค่นั้นเอง
ใช่ตอนนี้เชียร์อย่างเดียวเลย ฉันเชื่อฉันเชื่อว่าAmandaก็รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ฉันว่ามันน่าน่าน่าจะหายห่วงได้แล้วตอนเนี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ทำกิจกรรมไปนู่นไปนี่จะให้ทำอะไรอ่ะเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวมีถ่ายว่ายน้ำเดี๋ยวมีถ่ายราตรีเปิดตัวใส่ชุดสวยๆโดยลงมาก็น่าจะพอแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอดู
อืม อืม
prelim รอดูชุดประจำชาติดีกว่า
ใช่
เพราะฉะนั้นฉันจริงๆฉันเชื่อว่าถึงถึงสบายใจได้ไงว่ายังไงสายสะพายไทยแลนด์อ่ะยังไงก็อยู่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 ลึกๆอยู่แล้วไม่หลุดหรอก
อืม
สายสะพายไทยแลนด์อ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับเธอคิดเหมือนฉันไหมล่ะ
ใช่
ใช่ไหมยังไงยังก็ยังไงก็เข้าลึกอยู่แล้วไทยแลนด์
ใช่อยู่แล้วค่ะ
ใช่
อืม
แล้วเดี๋ยวพอองค์ประกอบหน้างานดีเดี๋ยวก็พาไปเองแต่ฉันก็มั่นใจว่าดีเพราะว่าชุดราตรีปีนี้ตัวฟาด
ใช่
ชุดราตรีชุดว่ายน้ำใช่ไหมครับผมอือหือน่ายใช่ไหมแค่นั้นเนาะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ